การแสดงนาฏศิลป์จากนักเรียนยูนิต A2 กลุ่ม 2 เพลงจีบและตั้งวง 3 4
จีบจีบจีบเรามาจีบจีบมือกันเถอะ จีบนั้นทำง่ายไม่เบา จีบนั้นทำง่ายไม่เบา จีบคว่ำจีบหงาย จีบคว่ำจีบหงาย จีบโบกหน้า จีบโบกข้าง จีบส่งหลัง จีบรอบแก้ว ตั้งวงล่าง ตั้งวงกลาง ตั้งวงบน
การแสดงภาษาท่าแทนกิริยาทั่วไป ตัวเรา เรา ฉัน พ่อ แม่ พี่ เพื่อน น้อง เรียกให้มา มา ปฏิเสธ ไม่ ที่นี่ ตรงนี้ ที่นั่น ตรงนั้น ที่นู่น ทางนู้น การแสดงภาษาท่าสื่ออารมณ์ความรู้สึก รัก รัก ยิ้ม ยิ้ม อาย อาย เศร้าใจ เศร้าใจ ร้องไห้ ร้องไห้ โกรธ 1 2 3 การแสดงรำตีบท ฉันรักพ่อ
ฉันรักพ่อ
ฉันรักแม่
ฉันรักแม่
ฉันรักพี่
ฉันรักพี่
ฉันรักเพื่อน
ฉันรักเพื่อน
ฉันรักน้อง
ฉันรักน้อง